สวัสดีครับ นี่ผมจะพามาดูเทอร์โบ TD04 นะครับ ใบหน้า billet ขนาด 42.5 มิลนะครับ พร้อมกับโข่งซิ่งเบอร์ 3 นะครับ ใบหลัง 45.5 มิลนะครับ นี่เปลี่ยนเป็นเทอร์โบ TD04 นะครับ ลูกอยู่กับรถไถตัวใหญ่มานะครับ เทอร์โบ AR42 นะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนออกนะครับ ใส่กับอิเซกิ nt540 นะครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยครับ ช่อง Big พาชมสวนนะครับ ครับ ขอบคุณครับ